สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปทำน้ำพริกกากหมูกันนะครับผม นี่ก็เป็นสูตรเฉพาะของที่บ้านเองเลยนะครับ นอกจากสีสันรสชาติแซ่บจัดจ้าน แล้วก็สูตรนี้สามารถเก็บไว้ทานได้นานด้วยนะครับ กากหมูนี้ผมใช้เป็นของร้านที่บ้านเลยนะครับ ตัวนี้ก็ทำขายอยู่แล้วนะครับ ก็เลยแบ่งมาทำน้ำพริกกากหมูครับผม ส่วนสูตรและวิธีทำก็สามารถย้อนดูคลิปก่อนหน้าได้นะครับ ผมลงไว้ให้แล้วนะ อันนี้เป็นกากหมูที่ผมคัดมาน้ำหนักอยู่ที่ประมาณหนึ่งกิโลกรัมนะครับ เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบหลักๆที่จะทำวันนี้กันนะครับผม กระเทียมห้าร้อยกรัม ใบมะกรูดประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กรัมนะครับ ส่วนพริกแห้งก็ประมาณร้อยกรัมนะครับ อันนี้ก็หอมแดงซอยครับประมาณสามร้อยกรัมครับผม ก็ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะครับผม ไม่ต้องใช้ไฟแรงมาก ก็มันคนนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวกระเทียมเจียวของเราจะสุกไม่สม่ำเสมอนะครับ เหลืองแค่นี้ก็พอแล้วนะ เดี๋ยวเขาจะสุกข้างนอกต่ออยู่นะครับผม นี่ครับ พอแล้ว ตัวหอมเจียวนี่ก็เหมือนกันเลยนะครับ ใช้ไฟเดียวเลยครับผม แต่ก็ต้องหมั่นคนเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ ทอดให้ได้สีประมาณนี้ก็พอแล้วนะครับ ไม่ต้องทอดเข้มมากนะครับผม เดี๋ยวไม่ทานไม่อร่อยนะครับ ใบมะกรูดนี่ก็ทอดจนกว่าฟองอากาศจะหมดนะครับ แล้วก็ตักขึ้นได้เลยครับผม นี่ครับ ประมาณนี้ก็ได้นะครับผม ตัวนี้ของอร่อยครับผม พริกทอด ขาดไม่ได้นะครับ ทำน้ำพริกกากหมู ทานเข้ากันดีเลยนะครับ อีกอย่างถ้าเราทำขายก็เหมือนเพิ่มปริมาณสินค้าของเราด้วยนะครับ ใส่พริกใส่ใบมะกรูดเข้าไปนะครับผม ดูเยอะขึ้นนะครับ หลังทอดเสร็จก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรานำวัตถุดิบทั้งหมดไปปรุงรสกันเลยครับ ก่อนอื่นผมจะนำพริกป่นลงไปคั่วโดยที่ใช้น้ำมันนิดนึงนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับที่ทำให้ตัวน้ำพริกกากหมูเรามีกลิ่นหอมนะครับผม หอมน่าทานมากขึ้นนะครับ ถ้าเทียบกับตัวเราใส่พริกป่นธรรมดานะครับผม อันนี้ผมใช้ไฟอ่อนนะครับ ค่อยๆคั่วไปเรื่อยๆเลยนะครับผม นี่ครับ เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะครับ ก็ปิดแก๊สเลยครับผม แล้วก็นำกากหมูเทลงไปเลยนะครับ พร้อมด้วยเครื่องที่เราเตรียมไว้นะครับผม ลงไปคลุกเคล้ากันเลยครับ ส่วนกากหมูใครจะทำเป็นชิ้นเล็กกว่านี้ก็ได้ หั่นเป็นแบบเต๋านะครับ หรือว่าจะทำเป็นแบบนี้เลยก็ได้ครับผม เอาที่เราสะดวกเลยนะครับ อย่างแรกที่เราจะปรุงรสวันนี้ก็เป็นน้ำตาลนะครับ ใส่ไปประมาณสัก หกเจ็ด ช้อนโต๊ะนะครับ ช้อนแกงบ้านเรานี่นะครับผม ใส่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยปรุงเพิ่มก็ได้ครับผม แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสหมู ประมาณสัก สองถึงสาม ช้อนพูนก็ได้นะครับ ตามด้วยผงนัวครับ อันนี้ขาดไม่ได้นะครับ สักประมาณเกือบเกือบช้อนครับผม แล้วแต่ชอบนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นเกลือครับผม หนึ่งช้อน ก็จะมีประมาณนี้ครับ เครื่องปรุงไม่เยอะมากครับผม แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยนะครับผม ถ้าใครอยากให้ตัวน้ำพริกกากหมูเรามีรสชาติเปรี้ยวนะครับ ก็ใส่ตัวผงมะนาวเพิ่มเข้าไปได้นะครับผม ส่วนใหญ่เราก็จะแนะนำเป็นพวกวัตถุดิบที่ค่อนข้างแห้งนิดนึงนะครับ จะได้เก็บไว้นานครับผม แต่ถ้าเราทำทานเองจำนวนไม่เยอะมากนะครับ จะใส่เป็นน้ำมะขามลงไปด้วยก็ได้นะครับ แต่เรานำไปคั่วนิดนึง เปิดไฟอ่อนคั่วนิดนึงครับ คั่วไปเรื่อยๆนะครับ จนแห้งได้ที่ อันนั้นก็เก็บไว้ได้นานเหมือนกันครับผม อันนี้ผมลองชิมก่อนนะครับ อันนี้ก็ปรุงรสชาติตามใจชอบเลยนะครับผม ผมจะทานรสชาติเข้มแล้วก็จัดจ้านนิดนึงนะครับ นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สูตรนี้รับประกันความอร่อยครับผม เก็บไว้ได้นานด้วยนะครับ เก็บไว้ทานได้นานๆเลยครับผม ไม่เหม็นหืนครับ ตัวกากหมูของเราก็กรอบนานด้วยนะครับผม โอเคครับ ไปลองทำตามกันดูได้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ